สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำดีไม่เคยได้ดี สี่วันเกิด แถมยังถูกเกลียดไม่รู้ตัว คลิปนี้นะคะจะมาเปิดคำทำนายจากหมอเค้กค่ะ ที่จะมีถึง สี่ วันเกิดด้วยกัน ที่แม้ว่าจะทำดี แต่ก็ไม่เคยได้ดีกับเขาเลยนะคะ แถมยังจะถูกเกลียดโดยไม่รู้ตัวด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งหมอดูชื่อดังที่มีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก โดยคำทำนายรอบนี้จากหมอเค้ก เมจิกดีไซน์ได้เผยเรื่องราวของคนเกิด สี่ วันนี้ค่ะ ได้แก่ท่านที่เกิดวันแรกนะคะ คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันที่สองคือท่านที่เกิดในวันอังคาร วันที่สามคือท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน และวันที่สี่ก็คือท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โดยคนที่เกิดทั้งสี่วันดังกล่าวนี้นะคะ จะดูเหมือนทำดีแค่ไหน ก็ไม่เคยมีคนเห็น แถมยังโดนเกลียดเพิ่มด้วยซ้ำนะคะ โดยคนเกิดทั้งสี่วันนี้ จะมีคนเกลียดจนสงสัยว่าเกลียดเรามากไหม เรามีความสุขมากเลยนะ ที่เห็นคนเกลียดเราทุกข์ ในขณะที่เรามีความสุขในชีวิต เพราะเราไม่ได้สนใจใคร นอกจากตัวเราเอง นี่คือคำพูดของคนกลุ่มเกิดสี่วันนี้นะคะ โดยเฉพาะคนเกิดสี่วันนี้เนี่ย ทำดีแค่ไหน ก็ไม่เคยได้รับคำชม บางครั้งยังถูกเกลียดจากคนที่ไม่ได้รู้จักตัวตนของเรา แต่คนทั้งสี่วันนี้ก็ไม่ได้สนใจค่ะ เพราะเป็นคนที่พร้อมเดินไปข้างหน้า แต่จะบอกไว้ว่า รู้ทุกอย่าง แต่ไม่พูดออกมาก็เท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คนเกิดทั้งสี่วันนี้ ตรงหรือว่าแม่นกันบ้างหรือเปล่า ลองมาเม้นใต้คลิปนี้แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ คนเราเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่เกิดมาก็มีทั้งคนชอบและคนเกลียด ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนรักและชอบเราได้ทั้งหมดทุกคน ขอเพียงแต่ว่าเรารู้ตัวเราเองว่าตัวเราได้ทำดี ไม่เคยทำร้ายกับใคร เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่วันเกิด ที่ดูเหมือนว่าทำดีไม่ได้ดี แถมยังถูกเกลียดโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ